สวัสดีค่ะทุกคนจ๋ามาพบกับกบอีกแล้วนะคะ มาค่ะทุกคนกบอยากกินข้าวผัดโบราณนะคะ ทุกคนจริงๆแล้วเนี่ย กบขอเกริ่นก่อนนะคะ ข้าวผัดโบราณที่แม่ของกบเคยทำให้กบตอนเด็กเนี่ย จะใส่แค่เครื่องปรุงแค่น้ำปลากับซีอิ๊วดำแล้วน้ำตาลนะคะ ทุกคนผงชูรสด้วย แต่ว่าอันนี้ก็ mix กันนะคะ ทุกคนเพราะว่าอันนี้กบความคิดเห็นส่วนตัว เพราะว่ามันจะมีส่วนผสมที่เพิ่มขึ้นมาจาก แบบความที่ชอบหรืออะไรนะคะ แล้วก็ใส่ผักคะน้าเออใช่ใส่ผักคะน้าโอเค เรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ ว่าส่วนประกอบในการทำข้าวผัดโบราณของกบมีอะไรบ้างนะคะ ทุกคน นี่คือข้าวสวยนะคะ กบหุงแล้วก็แช่ตู้เย็นเอาไว้นะคะ นี่ค่ะ กบใส่หมูจริง ๆ แล้วแม่กบไม่ใส่หมูนะ ทุกคนตอนเด็ก ท่านจะใส่แค่ไข่นะคะ กบก็เพิ่มหมูขึ้นมากระเทียม ผักคะน้าเนี่ย ผักคะน้าเนี่ยกบว่านะทำไมเขาถึงใส่ผักคะน้าเนาะสมัยก่อน เพราะว่า มันมีในสวนครัวบ้านเราหรือเปล่า กบไม่แน่ใจว่า มันสตาร์ทมาจากอะไร มันเริ่มมาจากอะไรนะทุกคนแต่ว่ากบโตมานะ กบก็เจอข้าวผัด โบราณที่ใส่ซีอิ๊วดำแล้วทุกคน โอเค ก็อันนี้แม่กบไม่เคยใส่นะหอมหัวใหญ่มะเขือเทศแม่กบก็ไม่เคยใส่เนาะแต่ว่ากบมีนะ โอเค ไข่สองฟอง น้ำมันหอย ฝาเขียว น้ำตาลผงชูรสนะคะ ทุกคน อันนี้ พริกน้ำปลาของกบก็เตรียมไว้แล้ว กบไม่มีผักมีแค่ต้นหอมสามต้น ไม่เป็นไรนะคะ ทุกคน แล้วก็น้ำมันพืชนะสำหรับผัดนะคะ โอเค เรามาเริ่มทำกันเลยจ้า จากกบเปิดเตาแล้วนะคะ เรามาใส่น้ำมันกันเลย คุณอำนาจก็เลิกงานแล้วค่ะ สวัสดีทุกคนหน่อยที่พัก
What's up? What's up? สวัสดีครับ
ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ทุกคนกบไม่ได้ใส่เยอะ คิดถึงบ้าคิดถึงแม่ ถ้าผัด ถ้าผัดข้าวผัด ถ้าผัดข้าวผัดอันนี้คิดถึงแม่ทุกคน แต่ว่ากบจะบอกว่า อ่า แม่ของกบอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงกบขยับกล้องก่อนนะ ทุกคนเหมือนมันจะอันนี้ ทุกคนรสชาติข้าวผัด เดี๋ยวกบจะบอกว่ารสชาติข้าวผัดของแม่กบอ่ะ ค่อนข้างจะออกไปทางหวาน แม่น่ะผัดข้าวให้หนูกินอ่ะ จะออกไปทางหวานนะคะ ทุกคนจริง ๆ อันนี้เรื่องจริง ใส่กระเทียมลงไปทำไปคุยไปนะคะ จะออกไปทางหวานนะคะ ทุกคน <laughs> อันนี้เรื่องจริง <laughs> เรื่องจริงเลยนะ เดี๋ยวกบขอเปิดพัดลมหน่อยนะ เปิดตัวดูดแม่ อาจจะเสียงมีเสียงหน่อยนะคะทุกคน ใส่กระเทียมลงไปผัด จริงๆกบไม่ค่อยถนัดเลยอะทุกคนจ๋าในการใช้ตะหลิว ทุกคนสบายดีนะคะ ช่วงนี้บ้านเราก็ฝนตกดีเหลือเกินนะคะ ทุกคน ฝนตกดีมากใส่หมูลงไป กบไม่ใส่ หมูเยอะเท่าไหร่ นะทุกคน เอาจริงๆแล้วเนี่ย กบจะบอกว่า ส่วนมากถ้าเป็นข้าวผัดยกเว้นข้าวผัดกิมจินะ กบจะกินเอง ข้าวผัดปูก็ คุณสามีก็จะกินด้วยนิดหน่อยแต่นางไม่ค่อยชอบข้าวผัด สามีก็ว่าไม่ชอบข้าวผัดนะทุกคน เออข้าวผัดสับปะรดน่ะเออนางกินแล้วก็ข้าวผัดกิมจิน่ะนางกิน มันไม่ใช่ข้าวผัดโบราณไงที่รัก มันไม่ใช่ข้าวผัด สับปะรดที่รักเขาก็ไม่นี่แหละเนาะ ใส่น้ำมันหน่อยตรงนี้ thank you ที่รักกระทะของกบมันชอบเลื่อนไงทุกคน <laughs> thank you ที่รักขอบคุณ ทำไมน่ารักจังเลยอ่ะ ฮะ กบอยากให้ดูว่าเขาจับนี่ไงเขาจับให้กบ <laughs> กระทะของกบมันเลื่อนเขาก็เลยจับกระทะให้ ทุกคน ทำ อันนั้นคุณอำนาจทำนะ ไม่ใช่กบทำ
อยากโชว์ฝีมือเหรอ
เอาเอียงเอียงกระทะให้เมียหน่อย
หืม
เอาไว้อย่างนั้นแหละอันหนึ่งนะเราจะตอกไข่ลงไป ที่เราอย่าทำอะไรมันนะอย่า โอเคแล้วหนูทำเอง thank you
I got it.
จับไว้ก่อนที่รัก
I got it. I got it.
thank you ที่รัก มีหน่อยนะคะทุกคน ลูกลูกมารอบนี้นะคะทุกคนก็ได้ไป ได้ไปแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ กบเอียงกระทะมากเกินไปหรือเปล่า ก็ได้ไปแบบไปนู่นไปนี่เนาะที่รักเนาะอย่างน้อยก็ได้ไปมากกว่าทุกครั้งเนาะที่รัก ไม่มีเวลาไงคะทุกคนลูกสาวคุณอำนาจมาน่ะ ไม่ค่อยมีเวลาไปนู่นไปนี่ด้วยกันสักเท่าไหร่ เพราะนางก็มาทำงานนะทุกคน เราจะใส่ข้าวลงไปเลยนะ หนูจะไม่ใส่เยอะ คุณอำนาจกินด้วยไหมกินนิดหน่อยใช่ไหม
ก็มีชนะ ครับ
<laughs> ถ้าเป็นข้าวผัดนางจะ กินไหมกินค่ะทุกคนแต่ไม่กินเยอะ นางมีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยอันนี้กับนางเท่าไหร่ หนูก็ไม่ทำเยอะหรอก นิดหน่อย แต่ทุกครั้งไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนกันนะคุยกันกับลูกสามีเนาะ บอกว่ามาครั้งหน้ามีเวลามากกว่านี้หน่อย เราจะได้ไปเที่ยวกัน ดีไปไฟของกบเมื่อกี้มันแรงตอนนี้เบาละเดี๋ยวกบจะเร่งไฟ <laughs> ทุกคน <laughs> อพาร์ตเมนต์ที่เราอยู่นะก็มีกระดาษส่งมาให้เราอีกแล้วนะคะทุกคน <laughs> ว่าคุณ มีน้องหมานะคะคุณก็ต้องดูแลหน่อยอะไรประมาณนี้แหละแต่เราไม่มีน้องหมา ประมาณบอกว่า ถ้าคุณบอกเราเราจะไม่มันจะเป็นความลับ ใส่ผักลงไปหมดทุกอย่างเลยนะคะทุกคน เอาใส่หมดเลย ทุกอย่าง ถ้าคุณบอกเรา เราจะไม่บอกใครมันจะเป็นความลับถามว่าเราจะกล้าบอกไหมกบเห็นนะ กบก็เห็นแหละแต่เพียงแต่ว่าเราก็ไม่กล้าบอกว่าเป็นใคร แบบประมาณว่า คือที่อพาร์ตเมนต์ที่กบอยู่เนี่ยทุกคนจะเห็นใช่ไหมว่าเขาสร้างที่ให้ออกกำลังกายหมา ที่ให้พาหมาไปเดินไปวิ่งอะไรแบบเนี้ย ทุกคนจะเห็นใช่ไหมกบเคยให้ทุกคนดู แล้วทีนี้เสร็จเขาก็ไม่พาไปในที่ที่ ควรจะไปอย่างนี้น่ะทุกคนเข้าใจใช่ไหมคะ
เลือดกระจอกครับ
<laughs> แล้วทีนี้เสร็จมันก็ไปอึ คนเลี้ยงหมาก็ไม่ได้ค่อยได้ดูแลหรือเปล่าคล้ายว่าเขาที่ทุกคนคะที่กบอยู่เนี่ยเขามีหมดทุกอย่างเลยนะมีเหมือนกับเขาใส่ใจอ่ะเขามีที่ให้น้องหมา วิ่ง แล้วก็ มีถุงขยะเก็บอึน้องหมาใช่ไหมคะ แต่ทำไมคนถึงคนเลี้ยงทำไมไม่ค่อย ไม่ take care เลยอะแล้วเขาเน้นตึกเราด้วยนะทุกคน อ่ะปรุงนะคะทุกคนใส่ฝาเขียวลงไป แล้วเขาก็เน้นตึกเราด้วยทุกคน ทำไมหนูพูดเรื่องนี้เรามาทำอาหารแล้วพูดเรื่องเออหมา <laughs> น่าเกลียดจริงๆแต่เราไม่ แม่นี้หรอกค่ะทุกคนกบต้องขออภัยด้วยนะคะแต่ว่ากบอะรักหมากบไม่ค่อยอันนี้หรอก ใส่น้ำมันหอยลงไปเมื่อกี้กบใส่ผงชูรสนะ อ้าว หนูอ่ะลืมเอาน้ำมัน ใส่น้ำตาลนะคะคุณอำนาจ ผัดไป ใส่น้ำตาลแล้วก็ ลืมซีอิ๊วดำค่ะ ซีอิ๊วดำนะคะ โอเค ทำเลยค่ะผัดเลย ดำนะเพราะว่ามันเป็นข้าวผัดโบราณไงที่รัก
เออ
อ่าฮะ มาหนูทำเอง เหมือนกับกล้องไอซูมหรือเปล่าเด้ อ่ะมาหนูทำ
ทำทำ ทำ
thank you ที่รัก
เสร็จหม้อแล้ว
ก็ใช่ไงหมดแต่คุย เดี๋ยวหนูอุ่นที่รักเปิดเตาให้หนูก็ได้
โอเคค่ะ
หนูผัด หนูผัด หนูผัดหน่อไม้ให้คุณอำนาจค่ะทุกคนเพราะว่าหนูรู้ว่าคุณอำนาจก็จะกินข้าวเหมือนกันแต่ว่าเพียงแต่ว่าเขา เขาจะไม่ค่อยเน้นข้าวข้าวผัดของเราสักเท่าไหร่ สีแบบเข้มข้นเลยอะทุกคน มันต้องเป็นแบบนี้แม่ของกบจะผัดแบบแฉะๆด้วยนะ แล้วเปิด โอเค ส่วนมากกบก็จะทำไปคุยไปนะทุกคน น่ากินอะ มันต้องเข้มข้นแบบนี้มันต้องสีเข้มๆแบบนี้เขาถึงเรียกว่าข้าวผัดโบราณ ขอชิมหน่อยนะคะทุกคนจ๋า แต่กบอะชอบหวาน <laughs> บ้านเราอะชอบแบบบ้านของกบเองอะชอบแบบผัดข้าวผัดที่มีแบบหวานนำ อืม อร่อยเสร็จแล้วค่ะทุกคน ข้าวผัดโบราณของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะทุกคนจ๋านี่ค่ะ โอเคค่ะทุกคนกบก็ขอจบคลิปเลยนะคะมาค่ะทุกคนมากินข้าวผัดโบราณด้วยกันค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะขอบคุณที่รับชมรับฟังกบนะ <laughs> ส่วนมากก็ทำไปคุยไปนะคะทุกคนนี่ข้าวผัดโบราณจ้า ขอบคุณนะคะทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะรักเพื่อนๆทุกคนค่ะ นี่ค่ะทุกคนจัดใส่จานเสิร์ฟให้คุณอำนาจก่อนนะคะทุกคนใส่ต้นหอม เสร็จเรียบร้อยข้าวผัดโบราณค่ะทุกคนอันนี้ก็ของกบเดี๋ยวกบจะตักใส่จานนะคะ